สบายดี สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ FC บ่าวแพง มื้อนี้กะบ่าวแพงกะมีข่าวดีอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ข่าวดีอีหยัง <laughs> รอลุ้นรอชมเนาะพี่น้องเนาะ ข่าวดีของบ่าวแพง หมานอีกแล้วพี่น้อง หมานอีกแล้ว จักหมานหยังดอก รอลุ้นรอชมเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง บรรยากาศลมวอยวอย หนองปลา ข้าวก็แล้วแล้วพี่น้อง บัดนี้บ่าวแพงก็แล้วเสร็จสรรพขนขึ้นเล้าเรียบร้อยเนาะมื้อวานนี้ นี่พี่น้อง บ่าวแพงมาบ่ทันพี่น้อง ควายบ่าวแพงได้ลูกอีกแล้ว นี่ มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย ออกก่อนหว่างใดนี่ บ่ฮู้ว่าเป็นโตผู้หรือโตแม่เนาะ หมานอีกแล้วโตนั้นเนาะ หมานอีกแล้ว มาบ่ทันซ้ำ บ่ฮู้ว่าเป็นเพศผู้หรือเพศแม่เนาะพี่น้อง จนแล่นหันแล้วพี่น้องเอ้ย ออกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วบ่จักนี่ พ่อบ่าวแพงมาย้าย เพราะว่าลูกควายยืนได้แล้วเพิ่นว่า ไปเบิ่งดู ชื่อน้องหยังน้อ น้องข้าวหอม น้องข้าวหอมบ่ น้องข้าวหอม โตนี้น้องขันเงิน พี่น้อง มาเป็นตาแพงแท้บาดนี้ โตนี้ออกมาที่แล้วเด้พี่น้อง โตนี้เป็นลูก สองโตแล้วพี่น้อง อยากฮู้ว่าเป็นเพศผู้หรือเพศแม่เนาะ น้องข้าวหอม FC บ่าวแพงตั้งชื่อให้เนาะ น้องข้าวหอม ชื่อโตนี้น้องข้าวหอมเนาะ โตนี้ขันเงิน น้องขันเงิน แล่นหันแล้วพี่น้อง จักสิได้กินน้องหรือบ่พี่น้องเนาะ น้องยังบ่ออกเนาะ ฮู้แท้ น้องข้าวหอม เป็นเพศผู้หรือเป็นเพศแม่เนาะ เดี๋ยวบ่าวแพงสิเบิ่งก่อนเด้อ แล่นหันแล้ว เผลอแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย แล่นหันแล้ว ว้าว พี่น้อง เป็นเพศแม่ เป็นเพศแม่เนาะ จักสิได้น้องเหิงปานใดพี่น้อง จักน้องสิออกเหิงปานใดยังบ่ฮู้ บางคนก็มักน้องควาย บางคนก็มักน้องงัวเนาะ บางคนเพราะว่าน้องเมียแซ่บกว่าน้องงัวน้องควายอีก <laughs> FC บ่าวแพงเขียนมาเด้อ น้องเมียว่าซั่น หาว่าไปหลายเนาะพี่น้องเนาะ โตนี้สิเป็นลูกของแม่นั่นเนาะพี่น้อง แม่ก็ได้ลูก ลูกก็ได้ลูกเนาะ แม่เพิ่นก็ได้ก่อน ลูกเพิ่นก็ได้นำหลัง อันนี้น้องขันเงิน เป็นเพศผู้ เป็นเพศผู้ ดื้อแล้วพี่น้องเอ้ย แล่นหันแล้ว บ่ฮอดทิตย์ซ้ำเนาะพี่น้อง แล่นหันแล้ว โตนี้สิเป็นอ้ายเนาะ โตนั้นสิเป็นน้อง ได้น้องแล้วบาดนี้ น้องขันเงินได้น้องแล้ว น้องข้าวหอม กำลังดื้อพี่น้อง นี่อยากมาหาแต่คนเด้พี่น้องเอ้ย แล่นมาหาแต่คนผู้นี้ นั่นลงไปหากินแล้ว บรรยากาศกะลมเย็นวีวีพี่น้อง หลังจากมื้อวานนี้วันเกิดบ่าวแพงเนาะ มื้อนี้กะตื่นมากะน้องข้าวหอมออกมา ໂຕນີ້ຄືຊິຮູ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບ່າວແພງຍ່າງມາກະຍ່າງມາຫາບ່າວແພງເລີຍ. ຄືຊິຮູ້ຜູ້ນີ້. ຍ່າງແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ວ່ານ້ອງເພິ່ນຊິອອກທາງໃດເນາະ. ດຽວແມ່ບ່າວແພງກໍຊິເອົານ້ຳເກືອມາໃຫ້ກິນເນາະ ນ້ຳເກືອ. ຍ່າງຫັນແລ້ວ ອອກມາແປັບດຽວຫັນໄວກະດອກ ຍ່າງໄດ້ແລ້ວ. ເຂົ້າຫອມ ເຂົ້າຫອມ. ນ້ອງແຕງກັບນ້ອງວັນໃໝ່ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຖືນ້ຳເກືອມາໃຫ້ລະ. ເອັກ ດຽວໂດນຊົນ ຢ່າ ຢ່າ ດຽວໂດນຊົນ. ບ່າວແພງ ເຮືອນບ່າວແພງມີຄົບພີ່ນ້ອງ ໝານະຫົກໂຕພີ່ນ້ອງ ຫົກ ບ່າວແພງເອົາມາລ້ຽງໃໝ່ອີກສອງ ເປັນເຈັດ ແປດ ແປດໂຕພີ່ນ້ອງ ໝາແປດ ຄວາຍກໍມີ. ນ້ອງວັນໃໝ່ມາແລ້ວ. ນ້ອງແຕງເອົານ້ຳມາໃຫ້ ນ້ຳເກືອ ຕາມຄຳແນະນຳຂອງ FC ເນາະ ເພິ່ນວ່າເອົານ້ຳເກືອມາໃຫ້ກິນ ຊິໄດ້ໜອງໄວ ເພິ່ນວ່າ. ສະບາຍດີດູ ເວົ້າດັງໆ. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໜາວຢູ່ບໍ່?
ໜາວ.
ໜາວແຮງບໍ່? ວັນໃໝ່ມາຫຍັງ?
ມາເບິ່ງຄວາຍນ້ອຍ.
ເບິ່ງຄວາຍນ້ອຍ.
ເປັນໄດຄວາຍນ້ອຍງາມບໍ່?
ຄວາຍນ້ອຍງາມບໍ່? ເວົ້າດັງໆ.
ງາມ.
ຢາກໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
<laughs> ຂີ້ຄ້ານລ້ຽງ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງ
ຂີ້ຄ້ານລ້ຽງຢູ່ແລ້ວ.
ຂີ້ຄ້ານລ້ຽງບໍ່?
ຄ້ານລ້ຽງ ບໍ່ຄ້ານລ້ຽງ ຄ້ານລ້ຽງແຫຼະ ບໍ່
ຄ້ານລ້ຽງຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່.
ເວົ້າແນວໃດເນາະ ວັນໃໝ່ນີ້ນະ.
ຄ້ານ ຄ້ານລ້ຽງ ບໍ່ຄ້ານ.
ແຕງ ແຕງ ໄລ່ແມ່.
ເບິ່ງ.
นั่นแหละ เออ วะนะ ซิงซิงซิง ซิง อันนี้สิบ่คือ ไปเวียนงัวเวียนควายหั่น ว่าบ่
น้องขันเงิน น้องขันเงิน น้องข้าวหอม ตัวนั้นน้องขันเงิน ตัวนี้น้อง ขันเงิน ตัวนั้นน้องข้าวหอม
เอ๊ะเบิด
ขันเงิน ตัวแม่
อ้าวใส่ลูกแล้วบัดนี้ ตัวแม่
พี่น้อง แม่ขี้ต้มเกือกออกลอก อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ต้นน่ะสีงามเถิดค่อยเจอขาว
น่ะสีขาวเนาะพี่น้องเนาะหมอนะ น้องขันเงินน่ะสีขาว น้องข้าวหอมนี่สีดำๆ ออกมาก็สีขาวๆโลดเนาะ น้องขันเงินอันนี้น้องข้าวหอม แล่นหันแล้ว
ของห้าลูก
มาน่ะไปวน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเนาะ มาเบิ่งควายได้ลูกเนาะ
จนมันหันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ามันได้ตอนใดเลย
วันใหม่ ไปหาเห็ดจอกของเอื้อย ลมหนาววีวี โอ้ มานอนนี่เย็นเลยพี่น้อง ห่มคอ จิบจ้อย จิบจ้อย ก็สิประมาณนี้น้อง บรรยากาศนะ แล้วข้าวแล้วน้ำก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ มาฮอดนี่ก็เวลาสมมาพาควรเนาะ บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สบายดี